ประเด็นแรกของเราที่ชาวเน็ตต้องให้ความสนใจอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ต่อเนื่องมาเนืองๆเลย ที่สำคัญขึ้นไวรัลให้เราตามอ่านข่าวตลอดเวลาครอบครัวนักหนุ่มร็อกเกอร์ค่ะ พี่หนุ่มกะลาของเรานั่นเองค่ะ ที่มีประเด็นรักสามเศร้า ล่าสุดเพจอรรถรสค่ะ ได้โพสต์เมาส์แซบถึงประเด็นคุณจูนเพ็ญชุลี แล้วก็คุณหนุ่มกะลา ข้อความนี่บอกเลยขอส่งเสียงดังว้ายตายแล้วค่ะ มีข่าวว่ามนเตรียมหอบเงินสิบล้านไปให้คุณจูน ในวันที่ สิบหก สิงหาคมนี้ แถมยังลั่นกับสังคมว่าตนโดนกลั่นแกล้ง หลังจากที่ตกเป็นประเด็นทางสังคมตอนนี้ก็กลับมาอีกแล้วนะ เหมือนจะหายไปไม่ค่ะ กลับมาอีกครั้งนางโพสต์รูปอัพรูปสวยงามปกติค่ะ แล้วก็สำคัญคือมีลูกทีมมาให้กำลังใจ แล้วก็มีอีกหลายคนที่เข้าไปต่อว่านาง และนางก็ตอบตอบคอมเมนต์ด้วยนะว่า ตอนนี้ต้องสู้ต่อสู้กับสิ่งที่โดนกระทำความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย ความจริงที่ยังไม่มีใครรู้ ต้องเก็บมันไว้อยู่คนเดียว สังคมต้องเข้าใจกันให้มากกว่านี้ เราโดนกลั่นแกล้งเข้าใจไหม ในแหล่งข่าวยังบอกอีกว่านางจะนำเงินสดไปมอบให้ ซึ่งถ้าจริงก็ดีนะคะ ถือว่ายังรู้จักรับผิดชอบ รับผิดชอบความผิดของตัวเอง อันนี้ในเพจบอกนะ เพราะอยากให้เรื่องจบเร็วๆ และไม่อยากให้คนไปขุดคุยอาชีพเสริมอีกอย่างของสามีที่รำร่วมกัน เอ้า อุ๊ย เหมือนทิ้งบอมไว้นะ ความคืบหน้าล่าสุดทีมห้องข่าวบันเทิง บันเทิงเที่ยงของเราคุณต้นแหวกอกนี่แหละค่ะ ได้ติดต่อไปยังทนายชายพัฒน์ค่ะ ทนายความของคุณจูนเพ็ญชุลีค่ะ สอบถามถึงกรณีข่าวดังกล่าว ซึ่งได้รับคำตอบว่าอย่างไร ไปฟังพร้อมกันค่ะ
ไม่อันนี้ผมไม่ทราบ ว่ามีการติดต่อไหมไม่รู้ว่าแหล่งข่าวจริงไม่จริงแต่ว่าถ้ามีการจ่ายจริงก็ยินดีพร้อมรับไม่ต้องถึงวันที่สิบหกวันนัดศาลหรอกจะคิดไปไหนวันไหนวันไหนก็ได้มาเลย
อ๋อ อือฮึ อืม อืม
ต่อมาก็รอขึ้นศาลแหละครับก็ไม่ได้มีอะไร
ในส่วนของข่าวเล่าว่าก็ว่ากันไปตามข่าว แต่ว่าทั้งนี้ทนายว่าแบบนั้นที่เราได้เปิดคลิปไปเมื่อกี้นี้ แต่เราต้องติดตามตอนต่อไปจะเป็นอย่างไรก็ติดตามข่าวทางห้องข่าวบันเทิงเที่ยงของเรานะจ๊ะ